นี่นะคะก็เป็น <laughs> 9:10แล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
แวะซื้ออาหารทะเล
ดูคนแบบแอปอยากจะขับรถ
เป็นคนขับมาจากนนทบุรี มาตอนนี้ที่ไหนแล้วอะ
เพิ่งขับนะ
สมุทรปราการจ้า
อ๋อ เฮ้ยถ่ายเยอะไปแล้ว แก่แก่
ใครวอลอยู่
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
ไม่ใช่
ปากกงกลางนะคะเหมือนกัน ตอนนี้
Somebody help
เราก็เดินไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่สุดทางเพราะว่า
ไม่สุดท้ายนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะ
นี่ดูจาก
ตก
เสื้อ
ตอนนี้ก็คือตกอยู่นะคะ
แล้วก็คือถ่ายไปนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปแล้วเพราะว่าสงสารโทรศัพท์
ใช่ค่ะ ก่อนที่มันจะพังนะคะ
ไปบ๊ายบาย ไปเราถึงที่พักแล้ว
ค่ะ
ไปดูกันไป
เราจะไปเช็คอินกันค่ะ ไป
เดิน
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันที่ Golden Sea Hotel นะคะ
ห้องบ้านเราเรียกอะไรคะ
บ้านเรา
บ้านเรานะคะ เลข114
114
เราจะพาไปดูข้างใน โอ้ ถ้าดูขนาด
แนะนำด้วยสินี่คือห้องโถง
ตอนนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ แล้วก็เป็น มีทีวีโซฟาข้างหลังนี้ก็จะดูน่านั่งมากเลย
อลิสเปิดอีก
ติดลบ 100 องศานะคะ
นี่ลึกอยู่นะเนี่ย ลึกอยู่ปะ ลองลงไปดิ
แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น โซนครัวค่ะ
นะคะแล้วก็พอมาทางนี้ ก็จะเป็นโซนโล่งๆนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมองเห็นโถงได้ ข้างล่าง แล้วก็มี chandelier นะคะ สวยแบบเรียบๆหรูๆน้องอยู่ ไม่เป็นไรนะคะเรามีแขกรับเชิญนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะมีเหมือนกับห้องข้างล่างเลยแต่ว่ามีที่นอนเสริม อันนี้คืออะไรคะเป็นอะไรคะหนู เนี่ยห้องน้ำก็จะเหมือนกันหมดขอดูข้างใน โอ้เหมือนกันจ้า
คืนละเท่าไหร่คะให้ความรู้หน่อย
คืนละประมาณ 7,000 บาทนะคะ
อันอยู่ได้กี่คนคะ7,000เนี่ย
อยู่ได้7คนค่ะ
แต่ถ้าเพิ่มคนละ
คนละ750อันนี้ก็จะเป็นโซนในห้อง
ได้อะไรบ้างถ้าเราเพิ่ม
ถ้าเราเพิ่มเขาก็จะมีที่นอนให้ มีเบรคฟาสต์นู่นนี่นั่นให้นะคะ
อันนี้ก็คือห้องนอน
เตียง ใช่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำในตัว เป็นห้องน้ำส่วนตัว เฮ้ย ห้องน้ำสวยมากห้องเนี้ย
สวยเหมือนคนที่กำลังรีวิวเลยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราจะพามาดูส่วนที่สำคัญ ตรงนี้นะคะก็จะมองเห็นเป็นสระว่ายน้ำลงไปเลย แล้วก็จะเห็น ฝั่งบ้านตรงข้ามด้วย วิวก็จะดีมาก เห็นบ้านนู้นด้วยนะคะ โอเค ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือห้องของเราเอง อันนี้คือห้องของเราเองนะคะ
เปิดชมวิวหน่อยว่าห้องนี้เห็นวิวขนาดไหน
ห้องนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ห้องนี้นะคะวิวดีมาก วิวร้อยล้านนะคะ ก็คืออาจจะไม่เห็นทะเลแต่ว่า ได้เห็นบ้านอื่นนะคะ แล้วก็บรรยากาศท้องฟ้า อากาศแจ่มใสก็จะเห็นภูเขาด้วยริมนู้นนิดๆหน่อย
บ้านเราห่างทะเลเท่าไหร่
ๆ บ้านเราห่างทะเลประมาณ โลเดียวนะคะ ไม่ถึงมันก็ไม่น่ามันก็เดินเดินไปได้นิดเดียว
ที่นี่เขามีจักรยานให้ด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะที่นี่มีจักรยานให้ด้วยนะ แต่ว่าก็ต้องแบ่งกันใช้นะคะ มาริมันจะนอนต่ออยู่เลย ถ้าย่าไม่เข้ามาป่านเนี้ยไม่เหลือ เราไปแล้ว
เดี๋ยวก็จะนอนกับหนูอะ
หน้าเราก็ดำกันไปมากแล้ว
หลังจากที่เราตากแดดถ่ายรูปกันมานะจ๊ะ
นะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตามร้านเรานะคะ
ใช่
ชาแมวูนะคะ เราจะแจกของ แต่ตอนนี้ยังขายไม่แบบไม่จริงจัง
ขายของตลอด
เออ แต่ว่าขายไม่จริงจังใช่ไหม มี
จริงจังค่ะขายจริงจังถ้าใครอยากซื้อนะคะก็มาซื้อได้นะคะ
ชาแมวูนะคะเป็น
ที่ไหนคะขายที่ไหนคะ
IG ค่ะ ตอนนี้มีแค่ IG อย่างเดียว เพราะว่าแค่ IG ก็ไม่มีคนซื้อเลย
ใน IG นะคะ ใน IG นะคะตอนนี้อย่าลืมนะคะ
อยากไปปิกนิกที่ทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูเรามีหลายลาย ดอกไม้ก็มีแจกันก็มีเทียนหอมก็มี
ตัวอย่างเหรอ
มีหลายลายมาก อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเราเดินล่วงหน้ากันมาแล้วทิ้งสองคนนั้นไว้ข้างหลัง
เพลงมีทิ้งไว้ข้างหลังบ้างไหม
<laughs> อันนี้ไม่ได้ทิ้งไว้กลางทางนะคะทิ้งไว้ข้างหลัง
เออ
นี่มาบายบายเร็วก็
อุ้ยเมียงออกอ่ะซีนี่สิมา
บายบาย <laughs> น้องเล่นด้วยดีมาก